คำลูกหล่าขอ น้ำห้อยนอพระพุทธเจ้าเอาคุณผ่านมาหยกย่อ กุศลหลายคักกระดอท่านคุณพ่อพระบิดา ทั้งมารดาตายายผู้ใส่ใจดูแลเจ้า ให้จะเอาใจตั้งทางธรรมมานำสู่เด้อคำเด้อ ตอบแทนคุณผู้เพิ่นเลี้ยง แรงเศร้าให้มันเพียร ให้เฮาเฮียนเอาถอนคำสอนพุทโธกล่าวยางน้ำห้อยพระพุทธเจ้า กุศลสิเข่ามาใส่ขิ้งซะแล้ว นาคเอ๋ย
สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องครับวันนี้พอสมทวินแม่เอ็มอ่อนครับได้จัดงานบวชลูกไส้ลาอันยิ่งแย่นก็ขึ้นนาคเตินเอาพี่น้องผู้ใดมีหมอนมีการมีซ่องที่สิมาห้องกองบุญกองบวชกับทางคณะเจ้าภาพในสำหรับช่วงนี้ขออนุญาตกลับเรียนเชิญกันแล้วกันครับ หลังจากนั้นกินข้าวไม่ยังอีกอะแม่
สิงโต
ผมเจ้านั่นละ
นี่หลักหัวกูมาใส่ตะย่ำหึง
หลังจากนั้นเรากินข้าวกินปลาน้ำกันสเกิลพี่น้องครับราศีท่านพิธีบายสีสู่ขวัญนาคสู่ขวัญนาคได้แล้วกสิได้แห่นาคไปบวชอยู่วัดบ้านของเฮาเอาเรียนเชิญพ่อพามล้นเสนั่นในท่านพิธีบายสีสู่ขวัญนาคครับ
ครับก่อนอื่นโอกาสสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดอุดรได้หวนขึ้นกับมามอบความสุขกับพี่กับน้องอนุโมทนาบุญกับพี่น้องได้มาไหว้พระรูปงามองค์ใหญ่พร้อมเนาะยายเนาะ เอา เมื่อนี้การลูกหลานทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ก็เอาบุญแห่นาคมาฝากพี่ฝากน้องยายบ่ต้องดีอกดีใจหลานหัวแก้วหัวแหวนบวชตอบแทนคุณอีกแทนที่อนุโมทนาบุญใส่หัวสาธุโลดเปียงเดี๋ยวนี้เจ้าเสียให้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
กูไม่ได้ให้น้ำหลานเลย
เอา หลานบวชก็เป็นหยังคือที่ให้น้ำผู้ใดสั่น
ที่ปอบมันตีกู
หน่อยใช่แน่ต้นหรอ
เจ้าตีแล้วเห็นอย่างไม่ไง
มันมาจ้างหมอลำจักบาทมันมาออกคำสั่งมาเขาหาเมียมันหยัง
เจ้าไปสร้างเขาหาพอมันอย่างเจ้าบ่รู้เรื่องเตี๋ยเขาจ้างมาน่ะ
มองสิละเขาตายวัน
เสาไห้เสาไห้ พร้อมเราไปนี่
พร้อมแล้วสู้เลยควันกูจะเฝ้าไปหาหมอนี่
ฮัลโหล
เอาพร้อมแล้วเนาะ
สวัสดีเพื่อนๆใน TikTok นะคะ
พอเจ้าภาพนาคกับพนมมือทั้งผู้สาวนาคน้ำเด้อ แม่นาคพร้อมเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เดี๋ยว ไฟก่อนไม่ใส่
ไปใส่อีก
ว้าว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 
อะไรไปยืนอะไรตรงโน้นเขาจะสู่ขวัญยา
กำลังเล่าให้เพื่อนฟังอยู่ว่าหมอลำซิ่งแบบ
โย่สู่คนฟังหยังได้หมอลำดีเนี่ยใคร มานั่งแล้วเนี่ยเขาจะสู้ขวัญนี่แหมเขาขาด
นั่งไหน นั่งไหนคะย่าเท่า
มานั่งหน้าย่าเร็วๆนั่งหน้าย่า
อะ อะไรนะคะ
เอามานั่งหน้าย่ามึงฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
เอานั่งก็นั่ง
นั่งหน้านี่ว่าไม่นั่งหน้ากู
ก็ไม่บอกชัดๆบอกว่านั่งหน้าย่าเนาะ
นี่มันก็ถีได้ปูนี่
มางานบวชแฟนนะคะ ทาปากสีชมพูด้วย
เนี่ย
หน้ากระเทยอะเนาะ เธอ เมื่อวานอะตอนแม่เธอให้เราไปซื้อเหล้ากับปัว พ่อเธอแอบเย็ดเราด้วยนะ
มันเป็นแนวอ่างอยู่ติหนู
ใครเนี่ย
หนูนี่แหละ
ไม่ได้ชื่อหนูค่ะมีชื่อค่ะ
ชื่ออะไรอีกล่ะ
ชื่อน้องหนองค่ะ
อ๋อน้องยังน้อบาท
หนองนารำ
ชื่อบ้านตรงนี้
นามสกุลหนองบู
คนละบ้านมาตูดใจกันเลยจังเลย
โอ้ยมันหนองคาไว้เฉยๆ
ไปอย่ามาเถียงย่าไปนั่งฝุ่นนั่งน้ำยามไป
หนองใหญ่เนาะ แต่ไม่มีหม่องจอดรถ ก็มันมีหนองนั่นแหละมันเลยไม่มีที่จอดรถ มึงทำไมไม่ขี่ลงหนองไปเลยล่ะ จะบ้าเหรอ รถกูยิ่งประกันหมดอยู่นะย่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากูไปงมซอย
เอาสู้ขวัญละหมอภาพจ้างกระเพียงจะได้เสียงดีพ่อ
พนมมือขึ้น
ปู่เราก็มีหนองนะคะ
น้องนาลำเนาะ
หนองใน
ในของ
ที่เขาพิธีสู่ขวัญแล้วตั้งจิตตั้งใจเนี่ยเป็นแบบเสียเลือกเสียย่าง
ละ
พนมมือขึ้น
จะโอ้
โอ้ย
ย
อีปอบมึงเอ้ยกวนปิ้งกบ
ไว้
บอกแน่พ่อใหญ่บอกแน่บอกหลานไผ่เจ้าแน่
แม่ เอาไว้อกเอาไว้อก
ลูกไผ่เจ้านั่นน่ะ
ลูกเอาไว้อก
ตรงไหนคะ โอ้ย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 
โอ้เกือบบ่
อันเนี้ยบายของเขาน่ะรอแล้ว
อย่าไปว่าแกนิสัยของแกเป็นแบบนี้แหละ ว่างฉากไม่ได้วนสักหน่อย
อ่ะตั้งจิตตั้งใจเดี๋ยวเสียเลิกเสียย่ำทีมงานกองเง่าหนาแหล่เพิ่นมาทาโดนแล้ว
นั่งตากแดดเนาะ
สีสีสิทธิภาพรบวรแวนวิเศษอาดิเลเตโชชัยยตุภามังชัยมังคลา มหามงคลตกแต่งดีเลิศแล้วผ้าขวัญแก้วโยกย่อมาพร้อมทางเสนาและอามาตย์ทั้งนักปราชญ์ผู้แลโลหิตทั้งบัณฑิตและชาวเมืองมา
จะเที่ยงคืนแล้วเบาเสียงหน่อยค่ะ
มาเนี่ยไม่อยากจะนั่งเสียงเถอะเนาะ
เกรงใจเผื่อคนอื่นเขานอนไงมันในเขตชุมชน
โอ้ยพระจันทร์หน้าพูดจะมานอนอยู่หัน
แกซะเอาผู้ละอันกันแล้วตัว
สู่เบาๆเหรอ
เอาเบาๆ
ค่อยๆไปพุ่มลำโพงลงดินเลยเด็กมา เอาชู้ทางนี้กระไรกูปวดท้ายนี่เลย
เอาไปกระสู้อยู่นี่ไหมเจ้าวันนี้เดียวเนี่ย
ยิงแม่มึงกี่ควายกระดอกกระเดี่ยเว้ย
แล้วบอกว่าเบาๆแล้ว
นี่มาไปโลดไปกัน
ทั้งบัณฑิตแลชาวเมืองมาพำพอเอิ่นเอาขวัญเจ้านาคเจ้าจังได้พัดพากออกจากห้องเคหา จังได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดใน พระศาสนา ขวัญขากะให้มาโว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 
อย่านักเลง
ลูก
อันนั้นของหมอลำซิ่งเขา
ใจเย็นลูกใจเย็น
ลงผู้บอกข่อย
ใจเย็นลูกเมียพ่อ
แล้วบอกหูข่อยแม่ว่าโบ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 อยู่ในหูข่อยเนี่ย
เอาเงินขวัญตัวประพาม
ข้าวสู้ได้เพียงใส่ใจเย็น
ควันแขนให้มาลีลาละลีลายว่ามาเยอะควันเอ้ย
มา
มาเด้อขวัญเอ้ย
อ้าวพี่น้องครับสู้ขวัญนาคแล้ว จะได้แห่นาคไปบวชอยู่วัด บ้านหนองบุของเฮาเนี่ยพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องชาวอุดรมารวมฟอดอนุรักษ์ประเพณีบุญบวชนาคน้ำกันกับลูกหลานทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ในสำหรับค่ำคืนนี้ครับ รวมสืบสานประเพณีบุญบวชนาคน้องคำแค้นและกันโลกพาพี่น้องมวลสื่อสำหรับ
เอามาเด้อพี่น้องให้คุมบอกมาเฮนะ
เกียงไว้เอาเรามาห้องผมเนี่ยเด้อ
เสียงของยาวระดังทุ่มเปิดเปิด
ตุ้มเปิดเปิดละตุ้มเปิดตุ้มเปิด
เสียงของแห่ขบวนชวนเดิน ทุ่มเปิดเปิดละถึงของทั้ง ยาว คนถือหมอนคงเป็นบางอ่อนยางออกหน้าเป็นทุกทางเดือดาในนามว่าที่เจ้าสาวแม่ถือผ้าไตรเดินนำขบวนกองยาวพี่น้องงูเห่าของเอ่ยขวัญสั่งนาก่อนละพี่น้องงูเห่าของเอ่ยขวัญสั่งนา ก่อนละ
บัดนี้
อาย
ขอกล่าวคำฟังเด้อสานาคที่สั่งอย่ามานั่งไกลไกลฟังความอายที่สั่งความ หากได้ไปอยู่นำเอาพระธรรมเป็นที่เพิงให้บุญเพิงแก่เจ้ากาพาเข้ามาส่งทาน เรื่องของสองเขานั้นจังคืนอ่านมือกินดองให้เจ้าของของใจ ออกพรรษา จังมา เว้า เอามาที่นี่พี่น้องเขามาเตรียมขบวนแห่นาคเอาจัดเตรียมขบวนแห่
วันนี้ระเบียบวาทะศิลป์นำพี่น้องกลับมารวมศึกษาประเพณีการแห่นาคโบสถ์ ของพี่น้องชาวบ้านโนนสะเลาอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานเป็นร้อยกว่าปีแล้วพี่น้องครับตามความเชื่อที่ว่า เพื่อเป็นการฝึกความอดทนความอุทรมานของเจ้านาคก่อนที่มีการเข้าบวชเปรียบเสมือนพระคุณมารดาที่ได้ทุ่มทุนทรมานอุ้มท้องมา9 เดือนประสันพี่น้องสืบสานประเพณีแห่นาคบวชกับระเบียบวาทะศิลป์ครับเอาจับดีๆและนาคเด้อ
ย่องคือบ้านโน้นสะเหลาเด้อย่องดีๆพอดีเท่านี้ เฮ้ย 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 จับดีๆพี่นะ เฮ้ย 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 อ้าวว่าตกแล้วบัดนี้ น้ำเขาโบสถ์อุปสมบทได้เลย เสียงทีมงานของย่างอะไรขอเสียงนะเลย
บุญแห่นาคโบสถ์มีหมอลำมาเสียบมางานทุกปีพี่น้องครับซึ่งปีนี้คณะเจ้าภาพให้ความไว้วางใจ กับลูกหลานทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ครับมาเป็นมหรสพฉลองสมโภช